อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คู่ต่อสู้แรก ในตอนที่หมัดแสงทั้ง สิบแปด นี้จะโจมตีใส่ร่างผู้เรียนทั้งหมดของสำนักหนานสิง มีลมคลั่งที่พัดมาอย่างกระทันหัน จากนั้นร่างที่เลือนลางร่างหนึ่งก็ได้ลอยตัวไปที่เบื้องหน้าของทุกคน ตูม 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 ในตอนที่ฝ่ามือของร่างคนผู้นั้นแกว่งไป สิบแปด ครั้ง ก็หยุดยั้งหมัดลำแสงทั้ง สิบแปด ได้ทั้งหมด ร่างของคนผู้นั้นคือ เย่เหวย เดิมทีเย่เหวยอยู่ที่สวนเล็กๆ พินิจพิจารณาว่าจะทำอย่างไรจึงจะสามารถทำให้วิชาเทพเซียนกระดองทมิฬบรรลุได้อย่างสมบูรณ์ หลังจากที่ได้ยินเสียงอึกทึก จึงเดินออกมาจากสวนเล็กๆ ในตอนที่เย่เหวยเดินออกมาจากสวน ก็ทันเห็นหมัดลำแสงที่กำลังโจมตีผู้เรียนทั้งสิบกว่าคนของสำนักหนานซิงพอดี ได้ยินว่าเจ้ามาหาข้าเหรอ เย่เหวยยังมีใบหน้าที่เฉยเมยเช่นปกติ มองบุรุษหนุ่มที่กัดหญ้าแห้งผู้นั้น ซึ่งยืนอยู่ด้านหน้าของทุกคนจากสำนักเป่ยโต เย่เหวย หลิวเจี้ยน เฉินโม่ และคนอื่นๆที่มีสีหน้าซีดขาว ต่างมองแผ่นหลังของเย่เหวย ในดวงตาเผยความตกใจที่ยากจะปิดได้มิด ที่ชีซิวแห่งสำนักเป่ยโตร่ายออกมาก็คือ วิชาเทพเซียนระดับลึกลับ เย่เหวยแค่วาดมือคร่าวๆบนแสง ก็สามารถสกัดเอาไว้ได้ หลิวเจี้ยนรู้ว่าเย่เหวยแข็งแกร่งมาก แต่ในตอนนี้เขาเพิ่งค้นพบว่า เย่เหวยแข็งแกร่งกว่าที่เขาจินตนาการไว้มาก คือมันผู้นี้ศิษย์พี่ชีซิว เมื่อหนิงหยางเห็นเย่เหวย ในดวงตามีอารมณ์หวาดหวั่นอย่างอดไม่ได้ พูดกับชีซิวอย่างประหม่าเล็กน้อย เขาไม่คิดว่าเย่เหวยจะสามารถรับวิชาเทพเซียนระดับลึกลับได้ เฮ้อ สามารถสกัดหมัดแสงล่องลอยของข้าได้ มีฝีมืออยู่พอสมควร ชีซิวไม่สนใจหนิงหยาง ค่อยๆยื้องกายออกไปหลายก้าว แล้วมายืนที่ด้านหน้าของเย่เหวย จ้องเย่เหวยยังเย็นชา ลึกๆในดวงตา มีความประหลาดใจที่ยากจะตระหนักได้ ผ่านแค่แวบเดียว พวกของหนิงหยางจะเป็นลูกไก่ในมือเจ้าก็ไม่ถือว่าแปลก แต่เจ้าไม่รู้สึกเลยหรือว่า การบังคับให้พวกเขาต้องคุกเข่าขอโทษมันเกินไป ชีซิวหรี่ตามองเย่เหวยอย่างเย็นชา ถามด้วยน้ำเสียงที่หนักอึ้ง ทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลเช่นนั้น ในเมื่อกล้าที่จะมาหาเรื่องสำนักหนานสิง ก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะจ่ายค่าชดเชย พวกเขาทำให้ผู้เรียนของสำนักหนานซิงบาดเจ็บสาหัสไปคนหนึ่ง แล้วจะให้จัดการอย่างไรล่ะ เย่เหวยพูดอย่างตาต่อตาฟันต่อฟัน อืม ดี ดีมาก ชีซิวมองเย่เหวยอย่างเย็นชา แล้วพ่นก้านหญ้าแห้งที่อยู่ในปากออกไป แล้วเลิกทำท่าทีที่ดูหยอกล้อ อารมณ์เปลี่ยนเป็นจริงจังอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ต้องพูดกันด้วยพลัง ทั่วทั้งร่างของชีซิวมีอักขระเซียนแต่ละวิถีหมุนวนอยู่ ชีซิวยังคงเขียนอักขระเซียนยังไม่หยุดหย่อน อักขระเซียนเหล่านี้ทอแสงเจิดจ้าโชติช่วง งดงามอร่ามตา ศิษย์พี่ชีซิวร่ายวิชาเทพเซียนแล้ว ใบหน้าของหนิงหยางและคนอื่นๆเผยความตื่นเต้นและรอคอย <laughs> เจ้าขยายจากสำนักหนานซิง พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่า เพราะเหตุใดจึงเรียกศิษย์พี่ชีซิวว่าชีซิว หนิงหยางมองเย่เหวย เขาเสยะยิ้มที่มุมปากอย่างเย้ยหยัน ที่เรียกว่าชีซิว เพราะศิษย์พี่ชีซิวของข้าถือครองวิชาเทพเซียนระดับลึกลับเจ็ดบท มัด ฝ่ามือ ดัชนี มีด กระบี่ ปืน และ นี่เป็นสิ่งที่คนในขอบเขตจอมยุทธยากจะจินตนาการได้ หมัดคือวิชาเทพเซียนขั้นต่ำระดับลึกลับ ในวิชาเทพเซียนระดับลึกลับทั้งเจ็ดบทที่ศิษย์พี่ชีซิวถือครองอยู่ วิชาเทพเซียนขั้นต่ำระดับลึกลับหมัดแสงล่องลอยเป็นบทที่อ่อนแอที่สุด หนิงหยางตื่นเต้นอย่างมาก กวาดสายตามองคนของสำนักหนานซิงอย่างดูถูก แล้วสายตาก็ไปหยุดที่ร่างของเย่เหวยอย่างประสงค์ลาย ราวกับว่าเขาเห็นภาพที่เย่เหวยต้องถูกโจมตีจนต้องคุกเข่าขอโทษ อะไรนะ เจ้าหนุ่มนั่นถือครองวิชาเทพเซียนระดับลึกลับถึงเจ็ดบท เป็นไปได้อย่างไรกัน การพัฒนาของขอบเขตจอมยุทธที่ถือครองวิชาเทพเซียนระดับลึกลับหนึ่งบท ก็เรียกได้ว่าท้าทายสวรรค์แล้ว แต่ชีซิวจะสามารถถือครองเจ็ดบทได้อย่างไรกัน เมื่อได้ยินคำพูดของหนิงหยางหลิวเจี้ยนเฉินโม่มู่เฟิงและคนอื่นๆต่างเผยความตระหนกตกใจอย่างปิดไม่มิด การพัฒนาของขอบเขตจอมยุทธถือครองวิชาเทพเซียนลึกลับถึงเจ็ดบท แม้แต่บุคคลที่ถูกเรียกว่าชีเทียนจง ก็ยังไม่อาจจะทำได้ พลังของหมัดแสงล่องลอยน่าสะพรึงกลัวถึงเพียงนั้น แต่วิชาเทพเซียนบทนี้กลับอ่อนแอที่สุดในบรรดาวิชาเทพเซียนระดับลึกลับที่ชีซิวถือครอง ถือครองวิชาเทพเซียนระดับลึกลับถึงเจ็ดบท <laughs> ข้าชักจะคาดหวังซะแล้วสิ หวังว่าคงไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะ ใบหน้าของเย่เหวยเผยรอยยิ้มบางๆทั้งยังกระดกคิ้วเล็กน้อย จอมยุทธที่ถือครองวิชาเทพเซียนระดับลึกลับถึงเจ็ดบทสำหรับเขาแล้ว มันก็แค่นั้นเอง บนร่างของเย่เหวย มีความอยากจะต่อสู้ทะลวงออกมาทั่วทั้งร่าง ได้ต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งในรุ่นราวคราวเดียวกัน ทำให้ความเลือดร้อนของเย่เหวยเดือดพล่านขึ้นมา วิชาเทพเซียนระดับลึกลับ ฝ่ามือเปลวเพลิงแผดเผา ชีซิวเหลือบมองเย่เหวยและพูดออกมา พริบตานั้น อัครเซียนหลายร้อยวิถีปรากฏขึ้นกลางอากาศ วุบ วุบ วิชาเทพเซียนยังไม่ก่อเป็นรูปร่าง ลมปราณที่ร้อนแผดเผาอันน่ากลัว ได้ปกคลุมไปทั้งสี่ทิศในบริเวณกว้าง ทำให้เหล่าผู้เรียนของสำนักเป่ยโต้ และผู้เรียนของสำนักหนานซิง ถอยออกไปด้านหลังยังไม่รู้ตัว แต่เย่เหวยยังคงยืนอย่างใจจดใจจ่อ มองอย่างนิ่งเฉยไปทางชีซิวที่ร่ายวิชาเทพเซียน ราวกับก้อนเมฆบางๆที่ถูกลมพัด เขาไม่ได้ดูถูกศัตรู แต่ยังรับรู้ถึงพลังรุนแรงจากเปลวเพลิงแผดเผานั้น และมองหาจุดอ่อนของฝ่ามือเปลวเพลิงแผดเผา ข้า ชีซิวตะโกนออกมาคำหนึ่ง ฝ่ามือที่มีเปลวเพลิงแผดเผา ลุกเผาไหม้ทั้งสิบฝ่ามือ ได้พุ่งโจมตีไปที่เย่เหวย ความร้อนที่ส่องสว่างพัดมากระทบ อุณหภูมิที่ร้อนมากราวกับจะเผาไหม้ชั้นบรรยากาศ ฝ่ามือนั้นพุ่งไปที่หัวของเย่เหวย หน้าอก หน้าท้อง และอวัยวะอื่นๆที่สำคัญ ระวัง เฉียวอินเอ๋อและเฉาหนิงตะโกนเตือนด้วยความกังวลใจเป็นอย่างมาก ย่างก้าวผันแปร ร่างกายของเย่เหวยกลายเป็นเงาในทันที ฝ่าเท้าราวกับปรากฏเงาคลื่นทะเล แค่ครู่เดียว ก็เคลื่อนไหวออกไปสิบกว่าเมตร หลบการโจมตีจากฝ่ามือเพลิงแผดเผาของชีซิว ในเวลาเดียวกัน มือขวาก็สร้างโครงร่างไม่หยุด พร้อมมีอักขระเซียนพรั่งพรูออกมา คุกกักกันแห่งพิภพ ฉับพลัน ชีซิวรู้สึกถึงพลังดึงดูดอันมหาศาลที่ไหลผ่านใต้ฝ่าเท้า พริบตาเดียว เย่เหวยกำหมัดแน่นและพุ่งโจมตีไปที่ซีซิว เร็วมาก สายตาของชีซิวพุ่งความสนใจ ยกมือขวาออกไปแล้วโจมตีไปทางเย่เหวย ตูม เปลวเพลิงรุนแรงแผ่กระจายไปทั่ว ลมแรงระเบิดตูม ชีซิวถอยไปด้านหลังห้าก้าว เย่เหวยก็ถอยด้านหลังติดต่อกันถึงสามก้าว การแลกหมัดกันในยกนี้ ดูเหมือนว่าเย่เหวยจะถือครองความเหนือกว่าเล็กน้อย เมื่อเห็นภาพนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนของสำนักเป่ยโต้หรือสำนักหนานซิง สายตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกตกใจอยู่ลึกๆพลังจากฝ่ามือเปลวเพลิงแผดเผาของชีซิว ทำให้ผู้คนตกตะลึงอย่างแท้จริง สมกับที่เป็นวิชาเทพเซียนระดับลึกลับ แต่เย่เหวยก็ไม่ด้อยไปกว่าเลย ใช้เทคนิคทางกายภาพหลบหมัดที่แข็งแกร่งของชีซิว ทั้งยังสามารถคุกคามชีซิวได้เล็กน้อย ไม่ว่าจะชีซิวหรือเย่เหวย การพัฒนาในขอบเขตจอมยุทธมากพอที่จะทำให้พวกเขามองอย่างคาดหวัง แต่ทั้งสองคนแลกหมัดลองเชิงกันเท่านั้น ยังมีพลังที่ซ่อนอยู่ ไม่อยากจินตนาการเลยว่า ในตอนที่ทั้งสองคนปล่อยพลังที่แท้จริงออกมาจะน่าสะพรึงกลัวถึงระดับไหน หลิวเจี้ยนกำหมัดแน่น สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังอยู่ลึกๆทางฝั่งหนิงหยางเองก็ตาโตอ้าปากค้าง แทบจะเทียบได้กับไข่ไก่หนึ่งฟอง เขาไม่เคยคิดเลยว่าพลังของเย่เหวยจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ สามารถต้านทานชีซิวที่ร่ายวิชาเทพเซียนระดับลึกลับ ทั้งยังครองความเหนือกว่า ข้ายอมรับว่าเจ้ามีพลังอยู่บ้าง พลังของสำนักนานซิงในปีนี้ เกินกว่าที่คาดไว้เล็กน้อยจริงๆ แต่เจ้าไม่สามารถเอาชนะข้าได้ บนใบหน้าของชีซิวเผยความจริงจังขึ้นมาอย่างมาก พลังหยวนบนร่างกายพรังพรูออกมาเพิ่มขึ้นอย่างมาก แล้วควบแน่นอีกครั้ง อากาศเกิดเป็นฝ่ามือเปลวเพลิงแผดเผา แล้วควบแน่นอีกครั้งกลางอากาศ เกิดเป็นฝ่ามือเปลวเพลิงแผดเผา แผ่คลื่นความร้อนเป็นระลอกระลอก รุนแรงกว่าเดิมหลายเท่า ชนะหรือไม่ชนะ สู้กันเองแล้วจะรู้ เย่เหวยไม่เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย ย่างเท้าไปที่ด้านหน้าหนึ่งก้าว สายตาจดจ่อที่ชีซิวยังเงียบสงบ เย่เหวยพร้อมสู้ตลอดเวลา ความคิดต่อสู้เดือดพล่าน ในตอนนี้เอง ลมปราณมหาศาลอย่างฟ้าผ่าฟาดลงมา ผู้ใดที่มาโอหังในถิ่นของสำนักนานสิง เสียงดังราวกับฟ้าผ่าดังขึ้นอย่างกระทันหันปะทุเข้าหูทุกคน พลังกดดันที่น่ากลัวราวกับหุบเขาโจมตีมาทันที ปัง ภายใต้การปกคลุมของพลังกดดันที่น่ากลัวนั้น ฝ่ามือเปลวเพลิงแผดเผาสีแดงเข้มที่อยู่กลางอากาศถูกทำลายและหายไป ฮะ สำนักเป่ยโต้ นับวันยิ่งเก่งกล้าขึ้น ไม่รู้ว่าสู่เหอมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ร่างกายของเขาปล่อยพลังกดดันที่น่าสะพรึงกลัวราวกับภูผาราวกับทะเล กวาดสายตาที่เย็นเยือกจ้องมองคนของสำนักเป่ยโต้ที่มีชีซิวเป็นผู้นำ ตึง วิสัยทัศน์ของสู่เหอจับจ้องไปรอบๆ ใบหน้าของผู้เรียนจากสำนักเป่ยโต้ทุกคนจึงเปลี่ยนเป็นซีดเผือดในทันที แต่ละคนต่างถอยหลังไปหลายก้าวอย่างไม่อยู่กับร่องกับรอย พลังของสู่เหอเกินกว่าขอบเขตอี้หยวนเจ็ดดารา เมื่ออยู่ต่อหน้าเขา ผู้เรียนจากสำนักเป่ยโต้ทุกคนก็ไม่ต่างอะไรกับมดแมลงตัวน้อย แม้แต่ชีซิวที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยังไม่มีข้อยกเว้น ไม่คิดเลยว่าท่านรองเจ้าสำนักของสำนักนั้นซิงจะมาแล้ว สีหน้าของชีซิวจึงเคร่งเครียดขึ้น แล้วเหลือบมองเย่เหวยอย่างเย็นชา พูดว่า การต่อสู้ครั้งนี้พักยกไว้ก่อน รอให้เริ่มงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนัก แล้วข้าจะมาตัดสินกับเจ้า ยินดีเสมอ เย่เหวยพูดอย่างไม่ใยดี การต่อสู้ระหว่างเขาและชีซิวไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ข้าก็อยากจะลองดูว่า เมื่อเจ้าปล่อยพลังออกมาทั้งหมด จะแข็งแกร่งได้เพียงใด ขอตัว ชีซิวพูดอย่างเย็นชา แล้วจากไปพร้อมกับหนิงหยางและคนอื่นๆ ใส่หัวไปซะ ข้าสู่เหอ จะต้องไปจัดการเรื่องนี้กับรองเจ้าสำนักแห่งสำนักเปยโต้อย่างแน่นอน สู่เหอสะบัดข้อมือ แรงลมที่รุนแรงพุ่งออกไปอย่างฉับพลัน ลมแรงม้วนพัดคนของสำนักเปยโต้ออกไปจากตำหนัก ไป ชีซิวและคนอื่นๆของสำนักเปยโต้เจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเล็กน้อย จึงพากันจากไปอย่างรวดเร็ว สู้เหอลงมืออย่างมีขีดจำกัด งานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักได้เริ่มขึ้นแล้ว การยุแย่ต่อสู้กันระหว่างผู้เรียนจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าหากว่าเขาซึ่งเป็นรองเจ้าสำนักลงมือ จนทำให้ผู้เรียนเหล่านี้ของสำนักเป่ยโต้ต้องบาดเจ็บ ไม่เพียงแต่สำนักเป่ยโต้ที่จะไต่สวน แต่ยังไร้หนทางชี้แจงต่อจักรวรรดิต้าโจ้ที่จัดงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักนี้อีกด้วย ตามมาทั้งหมด ท่านรองเจ้าสำนักสู่เหอพาทุกคนเข้าไปในห้องโถงใหญ่ ในห้องโถง เย่เหวย หลิวเจี้ยน เฉินโม่ เฉาหนิง เฉียวอินเอ๋อ ผู้เรียนทั้งสิบสี่คนรวมตัวกันอยู่ ลำดับการแข่งขันของงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักได้ออกมาแล้ว คู่ต่อสู้แรกของสำนักหนานซิงของพวกเราก็คือสำนักเป่ยโต้ สู้เหอคลี่ม้วนกระดาษมองใบรายชื่อคู่ต่อสู้ และพูดอย่างเคร่งเครียดเล็กน้อย คู่ต่อสู้แรกคือสำนักเป่ยโต้ เป็นศัตรูที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ สายตาของหลิวเจี้ยนและคนอื่นๆ ปรากฏแรงกระตุ้นต่อการต่อสู้ ผู้เรียนแห่งสำนักเป่ยโต้มาระรานพวกเขาถึงสองคราว ทำให้ผู้เรียนแห่งสำนักหนานสิงเต็มไปด้วยเพลิงแห่งความโกรธ คู่ต่อสู้ลำดับที่หนึ่งคือสำนักเป่ยโต้ พลังของชีซิวแห่งสำนักเป่ยโต้ผู้นั้น มีผู้เรียนบางคน นึกถึงพลังที่ชีซิวปล่อยออกมา แล้วขมวดคิ้วใบหน้าเผยความกังวลขึ้นมา ชีซิวยกให้เย่เหวยเป็นคนจัดการ สู้เหอมองไปที่เย่เหวยแล้วจึงพูดออกมา อืม เย่เหวยพยักหน้า เขารอคอยที่จะได้สู้กับชีซิวด้วยเช่นกัน พวกเขาต่างมองเย่เหวย มีเพียงสัตว์ประหลาดอย่างเย่เหวยจึงจะสามารถต่อกรกับชีซิวได้ แต่สำหรับคู่ต่อสู้ของพวกเขา คือหนิงหยางและคนอื่นๆ หลิวเจี้ยน เฉินโม่ และทุกคนต่างมีความมั่นใจ